ด้านนายณัฐบรรทัดฐานสสกรุงเทพมหานครพรรคประชาธิปัตย์นะคะได้ยอมรับกลางที่ประชุมรัฐสภาและมีการลงมาแถลงข่าวด้านล่างนะคะว่าภาพที่ไม่เหมาะสมดังกล่าวที่ปรากฏในเมื่อวานนี้ที่มีภาพสสนะคะดูภาพเป็นตนเองจริงเนื่องจากมีคนส่งข้อความมา จึงเปิดดูนะคะเมื่อพบว่าไม่เหมาะสมก็ลบทิ้งทันทีและยืนยันว่าไม่ได้ตั้งใจให้เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นนะคะ ซึ่งการออกมาแถลงข่าวครั้งนี้นะคะก็เพื่อแสดงความรับผิดชอบและป้องกันไม่ให้เกิดภาพลักษณ์ที่เสียหายต่อสมาชิกรัฐสภาทั้งหมดค่ะ
เนี่ยมันคงตอบไม่ได้เพราะว่าเจตนาในการดูภาพเหล่านั้นของผมเนี่ยอย่างที่ผมบอกก็คือว่าเปิดขึ้นเพราะมีคนส่งเข้ามาแล้วผมก็ต้องอธิบายต้องตอบข้อเท็จจริงไปแค่นั้นเอง
ขออนุญาตนิดเดียวนะครับ ในฐานะวิป ฝ่ายค้านซึ่งเป็นคนที่คอยดูแลเกี่ยวกับเรื่องของการประชุมสภา